กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2568 เทศบาลตำบลหลักเมือง ได้จัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยร่วมกับประชาชนและจิตอาสาในพื้นที่ทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ตามแนวถนนหลวงชนบทหมายเลขรบ 1004 เพื่อเตรียมพร้อมรับเสด็จสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งจะเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเปิดหอพระประวัติ ณ วัดพระเนินพลู ในวันที่ 3 กันยายน 2568 กิจกรรมนี้แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของชาวหลักเมือง ในการทำความดีเพื่อส่วนรวม และเป็นการต้อนรับการเสด็จมาของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าอย่างสมพระเกียรติ
โครงการโถส้วมปันสุข ลุกนั่งสบาย ต่อมาในวันที่ 2 กันยายน 2568 เทศบาลตำบลหลักเมือง ได้ร่วมกับสโมสรโรตารี่แก่นจันทร์ดำเนินโครงการโถส้วมปันสุข ลุกนั่งสบายครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากไร้ โดยการมอบและติดตั้งโถสุขภัณฑ์แบบนั่งราบ เพื่อปรับเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์แบบนั่งยอง ให้ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัยยิ่งขึ้น โครงการนี้ได้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้สูงอายุในชุมชนได้อย่างแท้จริง
มอบสวัสดิการแก่เจ้าหน้าที่ กู้ชีพหลักเมือง นายกสองนายกเทศมนตรีตำบลหลักเมือง ได้แสดงความห่วงใย และเห็นความสำคัญของเจ้าหน้าที่ กู้ชีพหลักเมือง ด้วยการมอบทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อทำประกันชีวิตอุบัติเหตุให้แก่เจ้าหน้าที่ทุกคน ซึ่งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติงานอย่างหนัก เพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้คน และยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ด้านการรักษาพยาบาลอีกด้วย
กิจกรรมชมรมผู้สูงอายุตำบลพงสวาย จัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2568 โดยมีนายกสองเป็นประธานในกิจกรรม ซึ่งเป็นการประชุมประจำเดือนของชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ ซึ่งจัดขึ้นณศาลาการเปรียญวัดท้ายเมือง เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่ผู้สูงอายุในชุมชน รวมทั้งเป็นเวทีในการวางแผนและจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ผู้สูงอายุในตำบลพงสวาย การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบาย เมืองแห่งสุขภาพ ซึ่งเป็นแนวทางสำคัญที่รัฐบาลและเทศบาล มีเป้าหมายเพื่อดูแลและส่งเสริมชีวิตที่มีคุณภาพ ให้กับประชาชนในทุกช่วงวัย โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการนี้ ซึ่งนายกสองได้เน้นย้ำความมุ่งมั่นของเทศบาล ในการสนับสนุนกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่ส่งเสริมความสุขและสุขภาพที่ดีของชาวชุมชนอย่างต่อเนื่อง